เราอาจจะเห็นท่านนักโทษชายทักษิณนี่ต้องเรียกท่านเนี่ยเพราะว่าท่านเป็นนักโทษเทวดาเนี่ยออกจากการควบคุมของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยในช่วงวันที่ 5 ธันวาคม 2566 นี่ท่านทั้งหลายต้องคิดนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าไม่มีทางที่คนอย่างพลเอกประยุทธ์จะยอมกลับมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นนั่งร้านให้กับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินหรอก ถ้าพลเอกประยุทธ์จะกลับมา ก็ต้องกลับมาในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องไปเป็นตำแหน่งอื่นที่มีความสำคัญและหลุดออกจากการเมืองไปเลย นี่คือนัยยะที่มันสะท้อนออกมาจากพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์ในขณะนี้ ออกไปจากการเมืองไปเลย ไปรับตำแหน่งสำคัญอื่น ซึ่งผมก็เชื่อว่าพี่น้องทั้งหลายนี่อาจจะคิด และก็คิดออกด้วยว่าจะไปเป็นอะไร แต่ตำแหน่งอย่างนั้นนี่ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ขอก้าวล่วง แต่เราจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าโอกาสกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่อีกครั้งของพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยมีไหม ต้องบอกว่ามีนะ เพราะอยู่ดีไม่ว่าดีนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยไปยื่นดาบให้กับศาลรัฐธรรมนูญ ไปยื่นดาบให้กับศาลรัฐธรรมนูญ ให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยใช้ดาบนั้นจะฟันคอนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็ได้ หรือไม่ฟันคอก็ได้ นี่เรื่องที่มันอยู่ดีๆก็สอดคล้องต้องกันโดยไม่ได้นัดหมายนะเรืองไกรไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญในขณะที่พลเอกประยุทธ์กำลังแต่งโปรไฟล์ของตนเองกำลังแต่งตัวเพื่อที่จะไปรับตำแหน่งสำคัญอะไรบางอย่าง แต่คนที่จะกำหนดจุดเปลี่ยนในชะตากรรมของเศรษฐาทวีสินไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คุณพ่อของอุ๊งอิ๊งชินวัตรนี่แหละนักโทษชายทักษิณในสถานะปัจจุบัน คุณเศรษฐาทวีสินรู้อย่างชัดเจนครับว่าตัวเองนี่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะอะไร ย้ำอีกครั้ง นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะการร่วมมือกันของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ และอดีตนายกรัฐมนตรีประยุทธ์ โดยมีอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เป็นผู้ประสานงาน มีการพูดคุยเจรจากัน จะพูดกันอย่างไรไม่รู้แต่รู้ว่าผลสรุปเป็นอย่างนั้น ทบทวนนะครับ22 สิงหาคม 9 นาฬิกาเครื่องบินกัฟสตีน 650 นำอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ landing ที่สนามบิน ดอนเมือง ตำรวจตม.เข้าควบคุมตัวแบบหลวมๆ พามาโชว์ตัวและพาไปศาล ที่ข้างสนามหลวง หลังจากนั้น 10 นาฬิกาเศษมีสัญญาณ ไปที่ สภา รัฐสภามีการประชุมกันของกลุ่มวุฒิสมาชิก สัญญาณส่งออกมาชัดเจนว่าสนับสนุน โหวตเศรษฐาเป็นนายก คนที่เคยร่วม ทำการรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยทั้งหมดคสช.ที่ดำรงตำแหน่ง เป็นวุฒิสมาชิกอยู่ ลงคะแนน โหวตเลือก เศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งหมด152 คน ถ้าใครบอกว่าเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้ไม่เชื่อมโยงกัน ผมก็บอกว่าท่านต้องไปทบทวน ความคิดความอ่าน ทางการเมืองของท่านนะ เหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์เดียวกัน หลังจากนั้นก่อนที่ นายกรัฐมนตรี เศรษฐาจะเข้าดำรงตำแหน่ง อย่างเป็นทางการหลังการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาสำเร็จ นายกรัฐมนตรีรักษาการ ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ทำเรื่องขอ อภัยโทษลด โทษจำคุก นักโทษชายทักษิณชินวัตรจาก8 ปี มีพระมหากรุณาธิคุณลดให้เหลือ1 ปีผู้รับสนองพระบรมราชโองการคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรักษาการในขณะนั้น นี่มันชัดยิ่งกว่าชัด นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็คือเศรษฐาทวีสินรู้ครับ แกไม่โง่หรอก ถ้าโง่จะมีเงินมาเป็น แสนล้านในปัจจุบันหรือธุรกิจของแก แกรู้นี่ครับว่าแกได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะใคร นายกรัฐมนตรีเศรษฐาตั้งใคร ที่เป็นคนของตนเองนี่ได้สักคนไหมในตำแหน่งที่เป็นทางการ ไม่ได้ครับ เลขาธิการนายกเป็นคนสนิทของนักโทษชายทักษิณก็คือคุณหมอพรหมินทร์ เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสมัยทักษิณเป็นนายกด้วย โฆษกรัฐบาลเป็นคน ของอดีตนายกทักษิณ นี่หมออะไรหมอชัย เลขาธิการนายกรัฐมนตรีโฆษกรัฐบาลสองคนที่ต้องอยู่ใกล้ชิดกับนายกรัฐมนตรีตลอดนี่ ยังเป็นคนของนาย นักโทษชายทักษิณเลย อย่าว่าแต่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีหรือโฆษกรัฐบาลเลยสองคนใกล้ชิดที่สุดนี่ แม้แต่กระทั่งตำรวจติดตามเนี่ย ก็ยังเป็นคนของครอบครัวชินวัตร ผู้กำกับนุยนี่ก็อยู่ติดตามตั้งแต่สมัยนายกทักษิณ มาจนถึงนายกยิ่งลักษณ์แล้วตอนนี้ก็มาอยู่กับนายกเศรษฐา ล็อกทั้งหมดเลย ดังนั้นคนที่จะชี้เป็นชี้ตายต่ออนาคต การเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปของเศรษฐาทวีสิน ก็จึงมีอยู่สองคน ก็คือคนที่ปั้นนายกรัฐมนตรีเศรษฐาขึ้นมานะครับนั่นคือหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สองนักโทษชายทักษิณชินวัตรในปัจจุบัน ซึ่ง นักโทษชายทักษิณชินวัตรจะออกจากการควบคุมของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ในเดือนธันวาคม ตอนนี้ถึงแม้ว่าไม่ติดคุก อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่14แต่ก็ยังอยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ ก็จะมีสองวาระครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าวาระไหนจะเกิดขึ้น วาระที่หนึ่งก็คืออาจจะมีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไป ในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งอาจจะมีกฤษฎีกาอภัยโทษเป็นการทั่วไป ผู้ต้องขังนักโทษทั่วประเทศนี้ได้หมดนะครับได้ประโยชน์หมดและคนที่จะต้องทำพระราชกฤษฎีกาเพื่ออภัยโทษเป็นการทั่วไปโดยเสด็จพระราชกุศล เนื่องในวันคล้าย วันพระราชสมภพหรือวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9เนี่ยก็คือรัฐบาลเศรษฐาก็คือนายกรัฐมนตรีเศรษฐา นี่ก็ต้องถามว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐารัฐบาลเศรษฐาจะทำกฤษฎีกาอภัยโทษเป็นการทั่วไป ในวาระวันที่ 5 ธันวาคม วันพ่อแห่งชาติหรือไม่ ถ้ามีพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษเป็นการทั่วไปแน่นอนครับนักโทษชายทักษิณชินวัตร ออกจาก การควบคุมของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทันที เพราะคุณสมบัติได้นะครับ โทษต่ำกว่า1 ปี ปล่อยทุกคน ตอนนี้โทษของอดีตนายกทักษิณชินวัตรซึ่งได้รับพระราชทานอภัยโทษอภัยให้ลดโทษเนี่ยจาก8 ปีเหลือ1 ปีนี่ตอนนี้อยู่ในการควบคุมของราชทัณฑ์มานี่ประมาณ3 เดือนแล้ว นี่ก็โทษต่ำปีนะครับโทษต่ำปีแล้ว เหลืออยู่ประมาณสัก 9-8 เดือนเศษเนี่ย โทษต่ำปี ท่านทั้งหลายครับ โทษต่ำปีต้องออกจากคุกทุกคนนี่ เราอาจจะเห็นท่าน นักโทษชายทักษิณนี่ต้องเรียกท่านนี่เพราะว่าท่านเป็นนักโทษเทวดาเนี่ยออกจากการควบคุมของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยในช่วงวันที่ 5 ธันวาคม 2566 อีก เดือนเศษๆข้างหน้านี่ ถึงเดือนเศษหรือเปล่าไม่ถึงเดือนนี่ครับ วันนี้ก็วันที่ 10 แล้ว ก็อีกประมาณสัก25 วันเนี่ย นักโทษชายทักษิณก็ต้องหลุดแล้ว เป็นอิสรภาพ หรือถ้าหากว่าไม่มีพระราชกฤษฎีกา อภัยโทษเป็นการทั่วไปให้กับผู้ต้องโทษผู้ต้องขังทั่วประเทศเนี่ย วันที่ 22 ธันวาคม 2566 นักโทษชายทักษิณชินวัตรจะ ถูกกักขังอยู่ในโรงพยาบาลครบ1 ใน 3 ของโทษ1 ใน 3 นะครับ ก็คือ4 เดือน ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ผู้ต้องขังที่อายุ70ปีขึ้นไปนี่ตอนนี้75ปีนี่อดีตนายกทักษิณเนี่ย ถ้าได้รับโทษ1 ใน 3แล้วก็สามารถทำเรื่องพักโทษออกมาได้ ก็เหมือนที่อดีตสสเทพไทยเสนพงษ์นี่แหละ ที่จำคุกมาถึงเกิน1 ใน 3แล้วก็ทำเรื่องพักโทษออกมาได้